แล้วว่าท่านได้กล่าวคำถวายก็ถือไว้ก่อน เอาหมดแล้วไปบัดนี้ เอาหมดแล้วก็ขอ เจ้าอาวาสวัดบ้านสามัค วัดสามัคคีธรรม พอหลวงปู่เฮาไปก็ไปบ่ได้ ก็เพิ่นได้ทำหน้าที่เป็นพระรองรักษาการเจ้าอาวาสนะครับ ต่อไปเพิ่นได้ข่าวว่าเพิ่นอยากได้รักษาการอีกอยู่ในมื้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิทยาก็ว่างแบบใด อ้าว ยกใส่หัวก็ว่างยาว เอาตั้งยาว นั่งอยู่หม่องเก่า นั่งอยู่หม่องเก่าล่ะ นะครับ ว่าผู้ข้าอยากเป็นเจ้าภาพนี่ มื้อนี้ว่าถ้าเฮานี่ล่ะนะครับ แต่ว่าเจ้าภาพหลัก ก็มีอีกบ่ครับ ผู้ที่จะทอดผ้าไตรก็เข้ามาเลยครับ ที่บางคนตรงเวลา เพราะว่านัดทุ่มหนึ่งก็เลยเอาออกก่อน ก็สิประกาศไปเรื่อยๆ ทยอยๆ ไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกสายบุญทุกคนนะครับ ที่ได้นำมาทุกอย่างนะครับ